สวัสดีครับ ผมออซซี่จาก Seven Shop นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำ อุปกรณ์สำหรับถ่ายรูปอีกหน่วยหนึ่งกันนะครับ ถ่ายวิดีโอนะ ตัวนี้ก็คือไมโครโฟนแบบไร้สายนั่นเองนะครับ มาจากแบรนด์ Ulanzi นะครับ ตัวนี้ก็ อยากได้มาสักพักนะครับ อยากได้มาขายสักพักแล้วลูกค้าถามมาเยอะนะครับ ก็เพิ่งมีโอกาสสั่งเข้ามานะฮะ ก็ มาจากแบรนด์ Ulanzi นะครับ รุ่น J สิบสอง ตัวนี้มันเป็นตัวที่ มีสองไมโครโฟนนะครับ แล้วก็หนึ่งตัวรับนะครับ หมายความว่าตัวนี้สามารถใช้ไมค์พร้อมกันได้สองตัวนะครับ ใช้ในการแบบถ่าย Vlog ถ่ายสัมภาษณ์ ถ่ายอะไรอย่างเงี้ยจะจะทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าไม่ต้องแบ่งไมค์กันแล้วนะครับ สามารถเอาตัวหนึ่งติดไว้ที่คนสัมภาษณ์ และอีกตัวหนึ่งติดไว้ที่ผู้ถูกสัมภาษณ์ได้เลยนะครับ ก็สามารถทำงานแบบสองไมค์ได้พร้อมกันเลยทีเดียวนะครับมาดูแบบกันก่อนนะครับ ตัวนี้มันออกมาด้วยกันทั้งหมดสองรุ่นนะครับ ก็คือให้สังเกตตรงนี้นะครับ ตรงแท็กตรงมุมนี้นะครับ มันจะมีแบบปลั๊ก Lightning นะครับ กับ อ่าเป็น Socket Type C นะครับ ซึ่ง สองรุ่นเนี่ยหน้าตาแกะออกมาเหมือนกันทุกอย่างนะครับ ต่างแค่ภาครับนะครับ ตัวไมค์เหมือนกัน ภาครับเนี่ยจะแค่แบบเป็นพอร์ต Type C หรือว่าจะเป็นพอร์ต Lightning นั่นเองนะครับ ก็ อ่าวันนี้ตัวที่ผมแกะให้ดูก็เป็นแบบ Lightning นะครับ ใช้งานง่ายๆนะครับ เรามาดูที่ตัวอุปกรณ์กันเลยแกะออกมานะครับ อุปกรณ์เราก็จะได้หนึ่งตลับแบบนี้มีไมค์อยู่ด้านในพร้อมตัวรับนะฮะ แล้วก็สายชาร์จแบบ Type C กลมๆอย่างเงี้ยธรรมดาหนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็คู่มือหนึ่งอันนะครับ ไม่มีอะไร มาดูที่ตัวตลับกัน ตัวตลับนะครับเขาก็ทำมาเป็นแบบฝาพับคล้ายๆกล่องหูฟังเลย เหมือนพวกกล่องหูฟังอ่ะแหละ แต่ว่าก็ข้างในเป็นไมค์สองอัน แล้วก็หนึ่งภาครับนะครับ เป็นฝาแบบแม่เหล็กอย่างนี้นะครับ ก็วัสดุพอใช้ได้นะครับ ไม่แย่นะ แต่ว่าจะไม่ได้ดูหรูเหมือนกับพวกแบบโบย่าหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ราคาไม่สูงมากนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ส่งผลอะไรกับกับการใช้งานนะครับ เพียงแต่ว่าปิดเปิดเงี้ยมันก็ดูเสียงดังนิดหนึ่ง นะฮะ วัสดุก็ไม่ได้พ่นสีอะไรมานะครับ ทำเป็นเคลือบผิวด้านๆมานะครับ แล้วก็เนื้อพลาสติกพิมพ์ตรงนี้ว่าอ่า Ulanzi ซึ่งเป็นยี่ห้อเขานะ ด้านหลังก็มีเขียนแค่ว่า Design in Ulanzi เซินเจิ้นนะฮะ Assembled in China ก็คือออกแบบในเซินเจิ้นนะฮะ แล้วก็ ประกอบในเมืองจีนนั่นเอง ด้านล่างก็มีรายละเอียดชื่อรุ่นอยู่โมเดล J สิบสอง นะครับ แบตเตอรี่ในตลับเนี่ย แปดร้อย มิลลิแอมป์นะครับ Input ก็ ห้าโวลต์ หนึ่ง แอมป์ แล้วก็มีมาตรฐานอะไรต่างๆ ตรงนี้ก็เป็นช่องชาร์จ นี่เป็นไฟแสดงสถานะนะ หมดแล้วสำหรับตลับด้านนอกแค่นี้เองนะครับ ไอ้ดีไซน์ตรงนี้นะครับ ผมจะบอกว่ามันก็ประหลาดดีนะ คือตั้งแต่ Apple AirPods เนี่ยฮะ ออกแบบไอ้ตลับแบบนี้ออกมานะครับ ทุกยี่ห้อเนี่ยพอออกมาเป็นตลับนี้ไม่ว่าจะเป็นไมค์เป็นหูฟัง เขาต้องพิมพ์ลักษณะแบบ design in อะไรอย่างเงี้ยหมดเลย เนี่ยเห็นนะเหมือนกันหมดเลย ซึ่งมันก็ไม่มีอะไรหรอกแต่ว่าผมแค่แบบเออมันแปลกดีนะ ทุกคนต้องทำตามเขาหมดเลย นะฮะ ก็ตลับเป็นแบบนี้เรามาดูภายในกันภายในนะครับ ตัวตลับเนี่ยก็ อ่าทำเป็นหลุมๆเป็น insert ไว้นะครับ ให้มันดูไม่ไม่โบโบไปเลยนะฮะให้มันดูแบบดูแบบ ไม่ดูแบบเป็นหลุมกว้างๆอะไรก็ดูสวยดีนะครับ มี insert ไว้แล้วก็กันตัวมันเขย่าก๊อกๆได้ดังมากด้วยนะครับ เปิดมาด้านบนเนี่ยก็จะเจอไมโครโฟน สอง ชิ้นนะครับ แล้วก็ตัวภาครับ หนึ่ง อัน ซึ่งเขาก็จะเขียนบอกไว้แล้วแหละ ตรงนี้เป็น ที เอ็กซ์ ตรงนี้เป็น อาร์ เอ็กซ์ นะครับ ผมจะหยิบออกมาก่อนตัว อาร์ เอ็กซ์ เนี่ย ก็คือตัว receiver เนี่ยมันวางไว้เฉยๆนะครับ คือคว่ำเนี่ยร่วงออกมา เพราะมันมันไม่ได้มันตัวนี้มันไม่ต้องชาร์จนะครับ ตัวนี้จะไม่ต้องทำการชาร์จเวลาเราใช้งานตัวนี้ อ่ามันจะใช้ไฟนะครับ ใช้แบตเตอรี่จากมือถือเราโดยตรง เพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็เลยไม่มีอะไรการชาร์จ คว่ำก็ระวังตัวนี้ร่วงออกมานะครับ ตัวนี้ไม่มีแม่เหล็กดูด แต่ว่าอีกสองตัวเนี่ย ด้วยความที่มันต้องชาร์จนะครับ มันก็เลยมีระบบแม่เหล็กดูดไอ้สองไมค์ตัวนี้ไว้นะครับ คว่ำไม่หล่นนะฮะดึงออกมาก่อน นี่นะครับ ด้านในหลุมก็เป็นแบบนี้นะครับ มีซ็อกเก็ตชาร์จอยู่ด้านใน นะครับ ตรงนี้นะครับ ข้างในก็มี pin contact อะไรแต่ว่าหลุมตรงนี้ก็เหมือนที่ผมบอกนะ มันไม่ได้ทำการชาร์จนะ ใส่ด้านไหนก็ได้ ไม่มีอะไรเลยนะครับ อ่า ประมาณนี้ นะครับ หลังจากนั้นเรามาดูที่ตัวไมโครโฟนกัน ตัวไมโครโฟนก็มี สอง อันหน้าตาเหมือนกันนะครับ ตัวไมโครโฟนเนี่ย อ่า สามารถนะครับ เสียบ ชาร์จแยกก็ได้ตรงนี้นะครับ หรือว่าจะต่อใส่หูฟังแบบ Type C ก็ได้นะครับ เพื่ออ่าเช็คเสียงนะครับ สามารถเสียบตรงนี้ได้เลยนะฮะ มีทั้งคู่เลย สอง ตัวเนี่ยหน้าตาเหมือนกัน ผมหยิบไปดูตัวเดียวแล้วกัน แล้วก็ตรงนี้เป็นไฟสถานะนะครับสำหรับ บอกว่าไมโครโฟนมันติดอยู่นะครับ ด้านนี้เป็น Type C ปุ่มนี้เป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ หยิบออกมาเนี่ยก็กดเปิดเชื่อมต่อได้นะครับ ด้านหลังก็เป็นคลิปไม่มีอะไรง่ายๆแค่นี้เลยนะครับ สองตัวหน้าตาเหมือนกัน นะฮะ แล้วก็ตัวภาครับนะ ตัวภาครับเขาก็ทำเป็นแบนๆเนี่ย ผมชอบคอตรงนี้นะครับ หลังๆเนี่ย หลายแบรนด์ที่เขาดีไซน์ตรงนี้นะครับ ดีมากเลย คือแทนที่เขาจะเอาปลั๊กงอกออกมาจากพื้นเรียบๆเลย เขามียกขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ มันจะดีตรงที่มันไม่ค่อยติดเคสนะครับ เพราะว่าไอ้ตรงที่มันกระดึกขึ้นมาหน่อยหนึ่งเนี่ยนะครับ มันทำให้เป็นการหลบเคสไปในตัวนะครับปลายนี้ก็เป็นรุ่น Lightning นะครับ ถ้ารุ่น Type C ตรงนี้ก็จะเป็น Type C นะครับ แล้วก็ด้านข้างของตัวมันนะครับ ด้านนี้ที่เป็นรูๆแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นไฟสถานะนะ เดี๋ยวเวลาเราเสียบมันจะติดขึ้นมา อ่า ในส่วนของด้านนี้นะครับ ก็เป็นช่องแบบ Lightning นะครับสำหรับที่ ในกรณีที่เราจะชาร์จแบตเตอรี่ขณะที่เราใช้ไมโครโฟน เพราะว่าโทรศัพท์เนี่ยมันมีช่องเดียวใช่ไหมฮะ เราไม่สามารถชาร์จได้ถ้าเราเสียบตัวนี้ค้างไว้ เขาก็เลย มีช่อง Lightning ตรงนี้ให้เราช่องหนึ่งสำหรับเอาสายชาร์จมาเสียบเพื่อให้ชาร์จโทรศัพท์ขณะใช้ไมค์ได้ด้วยนะครับ ส่วนวิธีการใช้งานก็ง่ายๆเท่านี้เลย เดี๋ยวผมขอเปิดโปรแกรมวิดีโอขึ้นมาก่อนนะฮะ อันนี้เดี๋ยวผมจะ test ด้วยโปรแกรมวิดีโอที่ผมมีในเครื่องนะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนมีโปรแกรมอะไรบ้างนะฮะ อ่า ผมใช้ Filmic Pro ก็ได้ อันนี้ดีกว่า Pro Movie ก็ได้ มันจะมีสเกล อ่า บอกเสียงอยู่ข้างบนนะครับ เห็นไหมฮะ ตรงนี้นะครับ มันเป็น มันที่มันเป็นแสดงเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะตบตบให้ดูว่าไมค์มันอยู่ตรงนี้ อ่า นี่นะครับ ตรงนี้มันจะเด้งขึ้นมาเป็นสีแดงๆนะครับ ก็คือถ้ามันขึ้นแดงๆเนี่ยนะครับ ข้างบนนะไม่รู้เห็นไหมนะ เนี่ยแถบขาวๆเล็กๆข้างบนตรงนี้นะครับ จะเป็นการบอกเสียงว่าตอนนี้ อ่า มันจะรับเสียงจากแหล่งสัญญาณที่เกิดจากไมค์ตัวมันอยู่นะครับ นี่น่าจะใช้ไมค์ด้านนี้นะครับ พอผมตบเนี่ย ปึ๊บปึ๊บเนี่ยไมค์มันก็จะขึ้นนะฮะทีนี้ลองดู วิธีการใช้งานไมค์ตัวนี้นะครับ ให้เราเอาภาครับเนี่ยเสียบเข้าไปก่อนปึ๊บ ไฟมันจะติดแดงๆแบบนี้นะครับ เนี่ยติดแต่กระพริบอย่างนี้นะครับก็คือยังไม่เชื่อมต่อกับอุปกรณ์อะไรใดๆเดี๋ยวผมซูมให้ดูเลย อ่าได้โฟกัสได้เห็นไหมฮะ หลังจากนั้นนะครับให้เราทำการเปิดไมค์ กดแม่งสองตัวเลย นี่ไฟมันจะกระพริบขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ติดค้างแค่นี้เองนะครับ ถ้าไฟเขียวติดค้างแบบนี้นะครับทั้งคู่เลยนะไฟตรงนี้ก็จะติดนิ่งนะครับเพื่อเห็นนะเพื่อเป็นการบอกว่าตอนนี้ไมโครโฟนกับตัวภาครับเนี่ยมันเชื่อมต่อกันแล้วนะครับหลังจากนี้ลองดูนะ เดี๋ยวผมให้ดูตรง อี คิว ข้างบนตรงนี้นะฮะ ดูนะ ฮัลโหล อ่าผิดด้านฮัลโหล ฮัลโหลเนี่ยนะครับไมค์มันก็จะขึ้นตรงนี้ นะครับฮัลโหลนะมันก็จะขึ้นมาตรงนี้ แบบนี้นั่นเองนะครับ ทีนี้เราสามารถเร่งเกณฑ์ไมค์ได้นะครับในโปรแกรมเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยไปปรับเอานี่นะครับมันเร่งได้ นะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ สำหรับวิธีการใช้งานไมโครโฟนตัวนี้เท่านี้เองก็หลักๆนะฮะก็ดูให้สัญญาณไฟมันนิ่งนะครับ ใช้งานง่ายๆเลยนะครับแกะออกจากกล่องมานะครับก็เอาตัวเนี้ยเสียบเข้าไป นะครับอ้อลืมบอก ตอนเราแกะมานะฮะจากกล่องนะอย่าลืมนะเขามีสติ๊กเกอร์ใสๆคั่นอยู่ตรงขั้วชาร์จนะครับคล้ายๆหูฟังแหละก็คือ ด้วยความที่มันเป็นของใหม่นะครับเขาก็ป้องกันการชาร์จซ้ำนะครับมาจากโรงงานนะครับก็อันดับแรกหลังจากที่เราแกะมาให้เราลอกสติ๊กเกอร์ใสๆสองอันนี้ออกก่อนนะครับมีทั้งสองตัวเลยแล้วก็ใส่ตลับให้มันทำการชาร์จก่อนนะเอาไปเสียบชาร์จก่อนก็ดี นะครับ แล้วเราค่อยชาร์จทิ้งไว้สักสิบนาทีแล้วเราค่อยมาลองเล่นกันนะครับก็จะใช้งานได้ตามปกติแต่ว่าขั้นตอนการใช้งานก็ไม่มีอะไรแหละเหมือนอุปกรณ์หูฟังทั่วๆไปคือ แกะจากกล่องมาให้นำไปชาร์จก่อนนะครับชาร์จเสร็จแล้วเราก็อันนี้มันไม่ต้องเชื่อมต่อเนาะก็คือแกะจากกล่องชาร์จก่อนแล้วก็ เอาตัวภาครับมาเสียบที่มือถือนะครับถ้าเป็น Type C ก็เสียบ Socket Type C นะครับถ้าเป็น iPhone ก็จะง่ายเสียบ Socket iPhone แล้วก็เปิดเครื่องดูไฟนิ่งนะครับคือไฟตัวนี้จะติดนิ่งตัวนี้ติดนิ่งนะครับแล้วก็ตัวที่ภาครับติดนิ่งใช้งานได้เลยในส่วนของปัญหาที่พบเจอนะครับใน iPhone เนี่ยผมยังไม่เจอปัญหาอะไรผม test เสียงลองมาแล้วนะครับเดี๋ยวมีเคส คลิป test เสียงสั้นๆให้ดูท้ายคลิปนะแต่ว่า ขอบอกไว้อย่างนี้ก่อนนะครับคือ ตัว iOS เนี่ยมันจะไม่ค่อยพบเจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโปรแกรมอะไรต่างๆนะครับที่เสียงเข้าไม่เข้านะครับแต่ว่าใน Android นะครับในบางรุ่นนะครับ Socket Type C ที่ผมเคยเจอไม่ว่าจะเป็นไมค์รุ่นนี้หรือว่ารุ่นไมค์เดี่ยวอะไรก็ตามนะ อ่า Type C นะครับ มี สอง กรณี กรณีแรกนะครับ คือโทรศัพท์ เดี๋ยวผมขอดึงออกก่อนนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับอุปกรณ์และ ขอแถมไปในช่องนี้ตรงนี้เลยแล้วกันเผื่อท่านที่จะซื้อแล้วดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะ ให้สังเกตง่ายๆ สมมุติว่าช่องนี้เป็น Type C นะครับ โทรศัพท์ Type C นะครับ มันจะเป็นช่วงที่มีโทรศัพท์เป็นรอยต่ออยู่ช่วงหนึ่งก็คือ อ่า มีซ็อกเก็ต Type C แต่ยังมีรูหูฟัง สามจุดห้า อยู่นะครับ เน้นเลยนะ ซ็อกเก็ต Type C แล้วก็มีรูหู สามจุดห้า อยู่ก็คือรูหูฟังปกติปลั๊กกลมๆเงินๆนะฮะ ถ้าเป็นโทรศัพท์ Type C รูปแบบนั้นนะครับ มันจะใช้ไมค์ไร้สายประเภทนี้ไม่ได้เลย ไม่ว่าจะยี่ห้ออะไรก็ตามแต่นะครับ มันใช้ไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่า อ่า รุ่นที่เขามีรูหูฟังนะครับ เขาจะต่อฟังก์ชันเสียงทั้งหมดนะครับ ไปออกที่ช่องหูฟังโดยมากนะ ยกเว้นบางรุ่นที่ผมเคยเจอ ซึ่งก็เป็นรุ่นเก่าๆยุคที่แล้วแหละ แต่ถ้ายุครอยต่อนะครับ ที่ อ่า มีช่อง สามจุดห้า แล้วมีซ็อกเก็ต Type C มันจะใช้งานไม่ได้นะครับ จะต้องใช้ไมโครโฟนไร้สายแบบที่เป็นช่อง สามจุดห้า เท่านั้น นะครับ อันนี้คือกรณีแรกนะครับ แต่ว่า อ่า ถ้าเป็นโทรศัพท์รุ่นที่มีแต่ช่อง Type C แล้วไม่มีช่อง สามจุดห้า แล้วอ่ะนะครับ ก็จะสามารถใช้ไมค์ไร้สายแบบนี้ได้นะครับ อันนี้คือกรณีแรกที่พบเจอมานะครับ เพราะฉะนั้นก่อนซื้อเนี่ยให้ดูที่โทรศัพท์เราก่อนนะครับ ว่าโทรศัพท์เราเนี่ยมันมีช่อง Type C ช่องเดียวหรือเปล่า คือถ้ามันมีช่อง Type C ช่องเดียวไม่มีปัญหาใช้งานได้นะครับ แต่ว่า อ่า ถ้าเป็นรุ่นที่เป็นแบบช่องชาร์จเป็น Type C แต่ยังมีรู สามจุดห้า อยู่เอาง่ายๆเลย คือถ้าภาษาชาวบ้านก็คือว่า ตอนที่เราใช้หูฟังอะนะฮะ หูฟังเราถ้ามันเป็น สามจุดห้า นะครับ มันจะใช้งานไม่ได้นะครับ จะต้องเป็นโทรศัพท์รุ่นที่เวลาเราเสียบหูฟังแบบมีสายนะครับ เป็นช่อง Type C เท่านั้นถึงจะใช้ได้นะครับ อันนี้คือกรณีแรกนะครับ ยังไงก่อนซื้อเนี่ย ก็เช็คดูกันก่อนนะฮะ ว่าโทรศัพท์เราเนี่ยซ็อกเก็ตหน้าตาเป็นยังไง ส่วนกรณีที่สองคือเป็นเรื่องของซอฟต์แวร์ในตัวมือถือนะครับ เท่าที่ผมทดสอบมาเนี่ย อ่า โทรศัพท์ Type C นะครับ ถ้าเป็น Samsung รุ่นแบบ เอส สิบ เอส ยี่สิบ เอส ยี่สิบเอ็ด เอส ยี่สิบสอง พวกนี้นะครับ จะใช้งานได้เลยไม่มีปัญหานะครับ เสียบเข้าปุ๊บเปิดวิดีโอถ่ายทำงานได้ปกติเลยนะครับ แต่ว่า เท่าที่เคยเจอใน Samsung บางรุ่นนะครับ A อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ พอดีผมก็ไม่ไม่ไม่ค่อยรู้เรื่องเอ่อตระกูล Android เท่าไหร่นะฮะ อ่า มันจะมีอยู่บางรุ่นนะครับ ก็เวลาเราซื้อไปเนี่ยลองดูก็ได้ แต่ว่าที่สุดมันจะใช้ได้นะครับ ก็คือพอเราเราเสียบเข้าไปแล้วเชื่อมต่อได้ปกติไฟนิ่งอะไรหมดแล้วนะครับ ตัวไมค์ใช้งานได้ปกติ แต่ว่าอ่าเวลาบันทึกวิดีโอแล้วเสียงมันไม่เข้ามาในตัวมือถือนะครับ ซึ่งมันเป็นที่ อ่าตัวแอปพลิเคชันถ่ายวิดีโอติดเครื่องนะครับ เขาไม่อนุมัติให้เราใช้ไมค์จากภายนอกนะครับ ก็ให้ไปลองโหลด Third Party App มาดูนะครับ เป็นพวกแอปถ่ายวิดีโอ ซึ่งมันฟรีด้วยนะ แล้วมันก็จะหน้าตาเหมือนแอปที่ผมใช้เมื่อสักครู่นี้แหละนะครับ มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ก็คือสามารถปรับนู่นปรับนี่ปรับอะไรได้นะครับ แล้วมันจะมีตำแหน่งให้เราเลือกแบบนี้นะครับ เราก็กดเข้าไปเลือกมันจะมีให้แบบเราเลือกตำแหน่งไมค์ว่าเราจะใช้ไมค์อันนี้เราจะใช้ไมค์อันไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะเลือกใช้ได้นะครับในในแอปพลิเคชันที่อ่ามันรองรับแต่ว่าครั้งทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ซื้อมาลองเนี่ยให้ลองกับแอปติดเครื่องดูก่อนนะครับ ว่ามันใช้งานได้หรือเปล่า ถ้ามันใช้งานไม่ได้นะครับ เราก็ยังไม่ต้องตกใจนะ สามารถไปโหลดแอปพลิเคชัน ภายนอกมาใช้ได้นะครับ พวกวิดีโออ่ามันจะเป็นแอปแบบ video camera อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ของทาง Android เขาผมเคยโหลดให้ลูกค้าไปหลายคนนะครับ ก็จะแก้ปัญหานี้ได้ใช้งานได้ปกติ รวมถึงถ่ายได้ดีกว่าเดิมด้วยเพราะปรับตั้งค่าต่างๆได้นะครับ แต่ว่าถ้าอย่างรุ่นที่ผมแจ้งมานะครับ ตระกูล S ทั้งหลายนะครับ ไม่มีปัญหาใช้งานได้เลย นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับไมโครโฟน Ulanzi รุ่น J สิบสอง นะครับ ในส่วนของราคาจำหน่ายรุ่นนี้ก็ ไม่ราคาจำหน่ายไม่แพงมากนะครับ จะอยู่ที่ไม่เกิน หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ อันนี้คือผมเช็คราคามาจากทุกร้าน แล้วก็แจ้งอันที่แพงที่สุดไว้นะ ซึ่งไปซื้อจริงๆก็คร่าวๆว่ามันจะถูกกว่านี้นะครับ แต่ว่าอ่าก็เหมือนที่ผมเคยแจ้งไว้นะครับ แจ้งราคาผมจะเป็น guideline ให้เฉยๆนะครับ เพื่อให้แบบท่านที่ดูคลิปก็อาจจะคิดได้ว่าจะตัดสินใจซื้อหรือไม่ซื้อนะครับ แล้วค่อยไปหาเอาอันที่มันถูกกันนะฮะ แต่ว่าเราจะไม่ได้ไปแจ้งราคาแบบเป็นการไปตัดราคาร้านค้าร้านอื่นเขานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเหตุผลในการแจ้งราคานะ เป็นไกด์เฉยๆประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทไม่เกินจากนี้นะครับ ลองหาซื้อกันดูนะครับ หรือถ้าหาซื้อไม่ได้ก็ติดต่อที่ร้านก็ได้นะมีจำหน่าย นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งในไมโครโฟนคู่ที่มันน่าใช้นะครับ เพราะว่า ช่วงหลังๆมานี้นะครับ ผมจะพบเจอลูกค้าแบบ เขาอยากได้ไมโครโฟนสมัยก่อนนะฮะยุคที่แล้วเนี่ยแค่อยากได้ไมค์ไร้สาย ตอนนี้อยากได้ไมค์ไร้สายที่มีตัวไมค์สองอันแล้ว นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้มันไม่มียี่ห้อพวกนี้ทำออกมา มันก็จะมีแต่ยี่ห้อที่ถูกสุดที่เห็นก็เป็นพวก Boya อะไรเงี้ยพอเป็นสองไมค์ก็ประมาณ สามสี่ พันบาทไปเลยนะครับไอตัวนี้มันทำออกมาก็ ราคาถูกลงนะครับ แล้วก็คุณภาพดีทีเดียวนะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ ผมมีถ่ายเสียงริมถนนไว้นะครับ ก็ตัดเสียงรบกวนได้ดีทีเดียวนะครับ เสียงพูดเข้าเยอะ เสียงรบกวนเข้าน้อย เดี๋ยวลองไปฟังกันดู ตอนต่อจากคลิปนี้ไปเลยนะครับ ก็แนะนำนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ หรือว่ามือปานกลางที่ต้องการหาไมโครโฟนไร้สายราคาไม่สูงนะครับ ไว้ใช้ทำงานแบบก๊อกแก๊กนะครับ ใช้สัมภาษณ์ใช้อะไรนิดหน่อยนะครับ ไม่เกิน สองถึงสาม ชั่วโมงเนี่ยแบตเตอรี่มันอยู่ประมาณนี้นะ ก็ตัวนี้ก็เป็นตัวที่แนะนำนะครับ ซื้อได้เลยราคาไม่แพงนะครับ ใช้งานได้ดีด้วยนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ ถ้าสนใจสินค้าตัวนี้ก็ติดต่อที่ร้านได้เลยนะฮะ รวมถึงตัวแทนจำหน่ายต่างๆของทางร้านนะ ก็จะได้รับการประกันและการดูแลหลังการขายเช่นเดียวกันนะครับสำหรับ ช่องทางออนไลน์ร้านเราก็มี Shopee นะครับ ซึ่งผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใน description นะครับ ลองกดเข้าไปดูนะฮะ อัปเดตสินค้าเรื่อยๆนะครับ มีสินค้าเป็นพันรายการ มีทุกหมวดเลยนะครับ ลองแวะเข้าไปดูกันสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ คลิป test เสียงเดี๋ยวจะต่อจากตรงนี้ไปเลยนะครับ ยังไงก็ข่าวปิดคลิปตรงนี้เลยขอบคุณทุกท่านมาก สวัสดีครับ นะครับส่วนตรงนี้ผมขออนุญาตแทรกเข้าไปในคลิปหลักนะครับก็ คลิปตรงส่วนนี้จะเป็นวิธีการใช้งานโดยละเอียดเลยนะครับแล้วก็ สำหรับท่านที่ต้องการแค่วิธีใช้งานอาจจะดูแค่ part นี้ก็ได้นะครับจะได้สั้นๆเนาะ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับวิธีการใช้งานหลักๆนะ รุ่นนี้นะครับก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับให้เราหยิบ receiver ออกมาแล้วก็หยิบจำนวนไมค์ที่เราจะใช้ออกมานะครับหลังจากนั้นนะฮะ ให้เราทำการเปิดโปรแกรมวิดีโอที่เราจะใช้ขึ้นมานะครับเป็นโปรแกรมวิดีโอของกล้องของอะไรก็ได้แบบนี้นะครับ อย่างนี้ขึ้นมานะฮะ หลังจากนั้นนะครับให้เอาตัว receiver เนี่ยนะครับเสียบเข้าไปนะครับถ้าเป็น Type C ก็เสียบที่อ่า socket Type C ถ้าเป็นแบบในวิดีโอนี้เป็น iPhone นะฮะก็เสียบแบบ Lightning เข้าไปนะครับตอนซื้อเราต้องเลือกก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับว่า ถ้าเป็นโทรศัพท์รุ่นที่เป็น socket Type C แต่มีช่อง สามจุดห้า มิลเนี่ยมันจะใช้งานไม่ได้นะครับก็คือช่องหูฟังปกตินะผมจะเน้นตรงนี้บ่อยนะครับเพราะว่าลูกค้าซื้อไปผิดหลายคนนะฮะก็ง่ายๆเลยครับเป็นต้องเป็นโทรศัพท์ Type C อย่างน้อยนะครับต้องเป็นโทรศัพท์ Type C แบบที่ไม่มีช่องอะไรแล้วมีช่องชาร์จแค่ช่องเดียวนะครับถ้ามีช่องหูฟังแบบ สามจุดห้า หรือแจ็คกลมๆเนี่ยใช้ไม่ได้นะครับในส่วนของ iPhone ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่ารุ่นที่ยังใช้งานอยู่ปัจจุบันส่วนใหญ่ก็อ่ามันไม่มีช่องหูฟังมานานแล้วนะฮะ ประมาณนี้หลังจากที่เราเสียบเข้าไปเราจะพบเจอว่าไฟตรงนี้มันจะกระพริบก่อนนะครับตรงนี้นะฮะ เนี่ยนะครับสีแดงเนี่ยมันจะกระพริบนะครับพอเราเปิดไมค์ขึ้นมาตัวหนึ่งก็ได้นะฮะ เดี๋ยวขอ test ด้วยไมค์ตัวเดียวก่อนนะครับมันจะทำการกระพริบหนึ่งครั้งนะครับเพื่อหาตัว receiver พอมันเจอเสร็จเห็นไหมครับว่าไฟตรงนี้มันนิ่งแล้วอันนี้คืออ่าตัวไมค์กับตัว receiver เนี่ยทำงานแล้วนะครับพร้อมบันทึกเสียงแล้วนะครับตอนนี้เสียงที่เราพูดเนี่ยจะไม่ได้เข้าที่ไมค์ตัวมือถือแล้วจะใช้ไมค์ตัวนี้ เป็นตัวบันทึกเสียงหลักแทนนะครับ ผมขอวางก่อนนะอันนี้ก็เหมือนกันนะครับถ้าเราจะใช้สองไมค์ครับเราก็เปิดขึ้นมาสองตัว นะครับมันก็จะติดขึ้นมาแบบนี้แหละเห็นไหมฮะ แล้วก็ใช้งานได้พร้อมกันแล้วสองไมค์ตอนนี้ไม่ว่าสมมุติว่าเราผมทำงานแบบสัมภาษณ์นะคนพิธีกรพูดตัวนี้นะครับผู้ถูกสัมภาษณ์พูดตัวนี้นะครับเสียงก็จะเข้าไปที่วิดีโอเดียวกันโดยใช้ไมค์อันนี้แหละนะครับทำงาน นะครับก็ใช้งานง่ายๆแค่นี้เลยนะครับพอใช้งานเสร็จเนี่ยเราก็สามารถเก็บใส่ตลับได้เลยนะครับแล้วก็ดึงตัว receiver เก็บเข้าไปเป็นอันเสร็จนะฮะ ทีนี้มันมีวิธีการใช้งานอีกกรณีหนึ่งคือสมมุติในกรณีที่ ผมจะใช้ไมค์ตัวเดียวแต่ผมซื้อรุ่นนี้ไปซึ่งข้อดีของมันก็คือสองไมค์เนี่ยมันใช้แทนกันได้นะครับไมค์ตัวหนึ่งเนี่ยเขาเคลมมาว่าสเปคนะครับเดี๋ยวผมขอหันให้ดูข้างหลังก่อนนะครับจะได้ไม่มั่วนะเขาบอกว่าไมค์ตัวหนึ่งเนี่ยใช้งานได้ต่อเนื่องประมาณหกชั่วโมงนะฮะ ทีนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าสมมุติว่าผมต้องการบันทึกวิดีโอ แปด เก้า ชั่วโมงอะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็ตลับดันเกิดแบตหมดนะครับไมค์สองตัวเนี่ยข้อดีคือมันสามารถใช้แทนกันได้สมมุติว่าผมพูดคนเดียวนะครับ ผมสามารถดึงไมค์มาใช้ทีละตัวก็ได้นะครับ สมมุติว่าเราพูดตัวนี้หมดนะครับ แล้วก็ตัวนี้ใส่เก็บใส่ตลับไปนะครับ มันก็จะทำการชาร์จตัวนี้ แล้วเราก็หยิบอีกตัวมาใช้ได้เลย เพราะว่าอ่ามันเป็น Channel เอ บี นะครับ ใช้งานได้คู่กันเลยนะครับ คือใช้ตัวไหนแทนกันก็ได้นะครับ มันไม่ไม่ไม่ได้บังคับว่าต้องจะต้องมีไมค์หลักหนึ่งตัวก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นข้อดีอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือตรงนี้นะครับ ทีนี้ก็มาถึงส่วนฟังก์ชันเสริมนะครับ ฟังก์ชัน add-on คือไมค์ตัวนี้นะครับ มันมีระบบตัดเสียงรบกวนด้วยนะครับ มีด้วยกัน สาม ระดับ โดยวิธีการเปิด ระบบตัดเสียงรบกวนนะครับ ก็คือหลักๆเนี่ย การตัดเสียงรบกวนของไมโครโฟนแบบนี้นะครับ ก็คือถ้าเรายิ่งเปิดเลเวลมันสูงนะครับ มันมีด้วยกันคือปิดนะครับ อันดับที่ หนึ่ง คือปิดนะฮะ แล้วก็ระดับ หนึ่ง ระดับ สอง ระดับ สาม นะครับ ซึ่ง ถ้าระดับสูงๆเนี่ยเสียงภายนอกมันก็จะถูกสกรีนออกไปนะครับ อย่างสมมุติว่าผมยืนริมถนนแล้วเปิดไว้เนี่ยนะครับ ถ้าเปิดที่ระดับ สาม มันจะเหลือแค่เสียงพูดนะครับ เสียงรถเสียงอะไรเงี้ยมันจะหายไปหมด ซึ่งก็แน่นอนแหละ ในบางวิดีโอนะครับ มันจะทำให้วิดีโอมันดูไม่เป็นธรรมชาติทีนี้ก่อนใช้นะครับ ก็ลองเปิดแล้วก็ลองอบันทึก ambient sound จากรอบข้างดูก่อนนะครับ ว่า ในวิดีโอที่เราต้องการเนี่ยเราต้องการให้มันเป็น มีได้เสียงมาแบบไหนนะครับ เราก็เลือกระดับนั้นนะครับ โดยวิธีการใช้งานระบบเปิดตัดเสียงรบกวนก็ง่ายๆ เดี๋ยวผมขออนุญาตซูมเข้าไปที่ไมค์ให้ดูนะครับ วิธีการใช้งานคือหลังจากที่มันเชื่อมต่อไฟนิ่งแบบนี้แล้วนะครับ ให้เราทำการกดปุ่ม power สั้นๆ หนึ่งครั้งมันจะเป็นการเลือกโดยระบบมันจะวนไปนะครับ ก็สมมุติว่าตอนนี้มันอยู่ที่ปิดนะครับ ผมกด หนึ่ง ครั้งนะครับ ให้สังเกตที่ไฟเขียวนี่นะ มันจะกระพริบ หนึ่ง ครั้งนะครับ ไอ้แบบนี้คือ อยู่ที่ระดับที่หนึ่งนะครับ อันนี้คือตัดเสียงรบกวนระดับที่หนึ่งนะครับ พอผมกดอีกครั้งหนึ่ง มันจะกระพริบสองครั้งเห็นไหมฮะ ก็เป็นระดับที่สอง กดอีกครั้งหนึ่ง กระพริบหนึ่ง สอง สาม เห็นไหมครับ ก็เป็นระดับที่สามนะครับ ตรงนี้คืออยู่ในโหมดตัดเสียงรบกวนนะครับ ซึ่งมันจะไม่ได้แสดงผลตลอดเวลานะครับ แสดงผลแค่ตอนเรากด คือเรากดแล้วเราก็ต้องจำว่าเมื่อกี้เราเลือกไว้ ระดับตัดเสียงรบกวนที่เท่าไหร่นะครับ แล้วหลังจากที่มันอยู่ที่ระดับที่สาม ถ้าผมกดอีกครั้งนะครับ มันจะไม่มีการกระพริบ อันนี้คือการปิดนะครับ คือสังเกตว่าพอผมกดไปแล้วมันไม่มีการไฟมันไม่มีการตอบสนองอะไร อันนี้คือปิดนะครับ ก็เดี๋ยวทำให้ดูอีกทีนะครับ ระดับที่หนึ่งนะครับ กดหนึ่งครั้งกระพริบหนึ่งครั้งนะครับ ระดับที่สองกดอีกครั้งกระพริบสองครั้งนะครับ ระดับที่สามกดอีกครั้งกระพริบสามครั้ง นะครับ หลังจากที่มันกระพริบสามครั้งกดอีกครั้งจะเป็นการปิดระบบตัดเสียงรบกวนนั่นเอง ไมค์ก็จะทำงานแบบอ่า full range นั่นเอง คือรับเสียงทุกอย่างเข้ามา แต่แน่นอนนะครับ ต่อให้มันปิดอยู่นะครับ เราหนีบที่ปกเสื้อเนี่ย อ่ามันก็ยังจะได้ยินเสียงภายนอกเข้ามาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่าไมค์มันอยู่ใกล้ปากเราเวลาเราพูดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไมค์มันก็จะรับเสียงเราเป็นหลักแหละนะครับ เพียงแต่ว่าอ่าถ้าการที่เราจะตัดเสียงรบกวนไปเลย ก็คือเราต้องการแบบไม่เอา ambient sound เข้ามาเลยแบบนี้นะครับ ก็วิธีการใช้งานก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของอาวิธีการใช้โดยละเอียดนะครับ ซึ่งมันมีเท่านี้เลยนะครับ หลังจากใช้งานเสร็จก็แค่ดึงออกนะครับ พอเราดึงออกมันอยู่เชื่อมต่อ สอง ตัวนี้มันจะกระพริบแบบนี้ อันนี้คือมันไม่เชื่อมต่อแหละนะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ก็เก็บมันเข้าไป นะครับ มันก็จะทำการชาร์จตัวไมโครโฟนแบบนี้นะครับ ไฟติดก็ปิดฝาเป็นอันจบนะครับสำหรับวิธีการใช้งาน Ulanzi J สิบสอง นะครับ โดยคร่าวๆก็มีเท่านี้เลยนะครับ ไม่มีระบบอะไรซับซ้อนนะครับ พอดีผมตอนอัดคลิปแรกผมลืมทำวิธีนี้นะครับ ก็เลยขออนุญาต add เข้าไปตรงกลางเลยแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวต่อจากคลิปนี้ก็จะมีการ test เสียงนะครับ ซึ่ง test ในระบบไมค์ปกติไม่ได้เปิดเสียงรบกวนนะครับ ไม่ได้เปิดการตัดเสียงรบกวน ก็ลองฟังกันดูแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ
อันนี้ก็เป็นส่วนทดสอบเสียงนะครับ ผมอยู่ริมถนนนะครับ ไมค์ Ulanzi J สิบสอง รุ่นไมค์คู่นะครับ ก็อยู่นี่ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็อยู่ที่ปกเสื้อผมตัวหนึ่งนะครับ เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ test หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อันนี้คืออยู่ริมถนนนะครับ ไมค์ตัวนี้ก็จะรับเสียงด้านถนนไปด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเก็บใส่ไปก่อนนะ อ่า เสียงตัวเดียวก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ